สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สี่พระดัง หนึ่งเครื่องราง คนนิยมบูชา ใครก็รู้จัก คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนดูกันในเรื่องของสี่พระดังหนึ่งเครื่องรางที่ใครๆก็รู้จักกันดีแล้วก็นิยมบูชากันมากเลยนะคะ ความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย และสำหรับในปีพศนี้ ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังไม่ได้จางไปเลยนะคะ ห้าเครื่องรางที่คนนิยมบูชาและพกพาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ มีหลากหลายเรื่องเล่าและประสบการณ์ เหตุการณ์ต่างๆจากของขลังเหล่านี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ย้ำคำนี้เอาไว้เลยค่ะ สี่พระดังหนึ่งเครื่องรางเหล่านี้นะคะ หากมีไว้ในครอบครอง จะทำให้ไม่เป็นอันตราย ปลอดภัยและแคล้วคลาด เคยได้ยินไหมคะว่า เมื่อเวลาเราเจอเรื่องไม่ดีไม่ดีหรือพบอุบัติเหตุเนี่ย แต่ตัวเราไม่เป็นอะไรเลย หลายคนมักจะมีคำอุทานต่างๆว่า ห้อยพระอะไร หรือมีอะไรดี บอกกันบ้างสิคลิปนี้นะคะก็เลยอยากจะชวนเพื่อนทุกท่านมาร่วมดูกันค่ะ ความเชื่อในเรื่องของการพกเครื่องรางของขลังเป็นความเชื่อเสริมดวง ที่อยู่กับตัวเรามาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วเนาะ คลิปนี้จะพาไปส่องความเชื่อส่วนบุคคล ที่หลายคนเชื่อว่ามีของดีเหล่านี้ไว้บูชาแล้ว จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย หรือแม้กระทั่งมีโชคลาภอีกด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ นั่นก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์ ผู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของขอได้ไหว้รับ ผู้คนที่กราบไหว้บูชามีความเชื่อว่าตำนานเล่าขานต่างๆจากไอ้ไข่เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในละแวกนั้นๆ ไปจนถึงแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่เที่ยวไปเที่ยวมา จุดประทัดปุ้งปังขอไอ้ไข่กันอย่างล้นหลามเลยค่ะไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นขึ้นชื่อ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและการค้าขาย หรือแม้กระทั่งของหาย แต่หากบนก็จะสามารถตามคืนมาได้ เลยทำให้ผู้คนต่างนับถือ ทุกรุ่นทุกแบบขอให้เป็นไอ้ไข่ที่ใครเอาไปบูชาก็จะร่ำรวยเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าหลวงปู่ศรีวัดสแกเนื้อทองแดงสำหรับผู้ที่บูชาเหรียญพระพรหมเพราะบางคนเชื่อว่าพระพรหมคือผู้ทรงสร้างโลก หลายคนที่บูชาเหรียญพระพรหมมีความเชื่อว่าดีในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านความเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย อายุยืน สามารถกันสัตว์อันตรายอย่างงูได้ แล้วก็ทำให้ดวงชะตาของเราดี สูงส่ง พุทธคุณดีรอบด้านจริงๆเลยค่ะ หลวงปู่ศรีท่านเคยกล่าวว่า ใครบูชาพระพรหมจะไม่มีวันตกอับ เพราะท่านจะเป็นที่รักของทั้งเทวดาและมวลมนุษย์ค่ะ มาต่อกันที่ข้อสามนะคะ นั่นก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี โดยหลายคนมีความเชื่อกันว่า ถ้าหากได้บูชาหลวงปู่ทวดจะรู้ว่าท่านเมตตาเรื่องการค้าขาย และเรื่องแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ คนที่นับถือหลวงปู่ทวดจะได้เห็น และมีประสบการณ์มากมาย จนมีคำพูดว่า แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง ถ้าไม่เชื่อก็ลองหามาพกติดตัวดูได้ค่ะ มาถึงข้อสี่ค่ะ นั่นก็คือพระพุทธโสธรหรือที่เรียกติดปากกันง่ายๆว่าหลวงพ่อโสธรนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเราก็ได้ยินชื่อหลวงพ่อโสธรมากันตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะว่าคนที่บูชาเชื่อกันว่าท่านจะช่วยปกปักรักษาเราให้พ้นจากพยันตรายต่างๆได้ค่ะ นอกจากนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องขอพรสิ่งใดก็สมปรารถนากันอีกด้วยนะคะ แนะนำวิธีขอพรค่ะ ให้ตั้งสมาธิท่องนะโมไว้สามจบ แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อธิษฐานโดยละเอียดแบบตรงๆหนึ่งข้อเท่านั้น หากไม่สะดวกเดินทางมาที่วัดหลวงพ่อ สามารถจุดธูปสามดอกไหว้กลางแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า นั่นก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ไม่มีใครไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างแน่นอนค่ะคนที่นิยมบูชาบอกว่าท่านขึ้นชื่อ เรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย ใครห้อยแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าเจออะไรก็จะปลอดภัยทุกครั้งไป งานนี้ก็บอกเลยนะคะ ถึงไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องก็ต้องรู้จัก หรือว่าเคยได้ยินกันบ้างนะคะ จะยังไงก็ตามก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เชื่อว่าการไม่พบอุบัติเหตุหรืออุปสรรคใดๆก็ยังเป็นเรื่องดีกว่าการพกของเครื่องรางของขลังเป็นแน่นะคะ การพกเครื่องรางของขลังก็มีไว้ให้อุ่นใจนั่นเองล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดสี่พระดังหนึ่งเครื่องราง ที่คนนิยมบูชาใครๆก็รู้จักนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ